ขอต้อนรับเข้าสู่ Suthichai Podcast ณ บัดนี้ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด ช่วงนี้เราเกาะติดสถานการณ์ในเมียนมา เพราะว่ามีความเคลื่อนไหวหลายด้าน ล่าสุดรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติประกาศให้ประชาชนทั่วประเทศลุกฮือขึ้นมาต่อต้าน การปกครองของรัฐบาลทหาร ขณะเดียวกันเราก็เห็นทางอาเซียนทูตพิเศษของอาเซียน ก็บอกว่าได้พูดคุยกับทางด้านรัฐบาลทหารพม่าว่าจะขอหยุดยิง4 เดือนเพื่อจะส่งความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมเข้าไป มันเกิดขึ้นสองเรื่องพร้อมกันมันย้อนแย้งกันด้านหนึ่งคือสงบศึก แต่อีกด้านหนึ่งคือลุกฮือต่อสู้ดังนั้นผมชวนคุณนัตตี้มาช่วยกันอัปเดตสถานการณ์ที่คุณนัตตี้ติดตามอย่างใกล้ชิดว่าล่าสุดนี้มันเป็นยังไงเมียนมาทั้งโควิด ทั้งเรื่องของการสู้การศึกสงครามก็ยังมีการประท้วงก็ยังมีอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะมีสามารถหยุดยิงได้4 เดือนเลยเหรอแล้วอยู่ดีๆการประกาศจากรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติเนี่ยบอกว่าขอให้มีการ nationwide uprising ก็แปลว่าไม่สนใจเรื่องสงบศึกเลยใช่ไหมครับคุณนัตตี้ครับสวัสดีครับนัตตี้
สวัสดีค่ะสวัสดีใช่ค่ะสวัสดีค่ะก็ก่อนที่จะไปถึงเรื่องคำถามที่ว่าคือครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะที่เราพูดกันถึงเรื่องหยุดยิง
ครับ ใช่
จำได้ไหมคะว่าเคยมีการพูดถึงเรื่องหยุดยิงมาแล้วแต่ก็เหมือนถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นนะคะเขาจะเรียกว่าเพลงของเกสโนวาค่ะหยุดยิงไม่หยุดยิงนะคะก็ไม่เห็นมีการหยุดยิงอย่างที่บอกเลยนะคะก็
ใช่ ใช่ ใช่
เลยคิดว่าคือสิ่งที่ทหาร เรียกได้ว่าให้คำมั่นสัญญาไปว่าจะหยุดยิง4 เดือนเนี่ยคือจากมุมมองจากคนทั่วไปหรือว่ามุมมองจากประชาชนเนี่ยก็คือไม่มีใครเชื่อในคำพูดอยู่แล้วนะคะว่าจะสามารถหยุดยิงได้จริงๆค่ะ
อืม ครับ ครับดังนั้น ขณะเดียวกันเรื่องของการที่รัฐบาลต่อต้าน พม่าเนี่ยของทหารกองทัพเนี่ยก็ลุกขึ้นมาบอกให้ลุกฮือทั่วประเทศเนี่ยมันก็แปลว่าเขาไม่สนใจเรื่องหยุดยิงอยู่แล้วแล้วก็มันตรงกับว่านายสหประชาชาติเนี่ยสัปดาห์หน้าเนี่ยจะประชุมสมัชชาสหประชาชาติปีฉะนั้นประเด็นเรื่องพม่าก็อาจจะถูกนำขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นการเรียกได้ว่าการประชุมเนี่ยจะเป็นการเหมือนชี้ชะตาว่าแบบเหมือน ใครจะเป็นคนที่จะได้รับการรับรองนะคะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลทหารหรือว่ารัฐบาลประชาชนจะได้รับการรับรองจากสหประชาชาติคือรับรองตัวแทนผู้แทนนะคะ
ครับ
ก็คือหลังจากที่มีการประกาศเรื่องของการที่เรียกได้ว่าให้เดินหน้ารบกันนะคะของรัฐบาล ประชาชนกับรัฐบาลทหารหลังจากที่มีการประกาศเกิดขึ้นเนี่ยเราก็ได้เห็น reaction ต่างๆเกิดขึ้นในทุกๆภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะภาคประชาชนคืออย่างเช่นบนโซเชียลมีเดียค่ะคุณสุริชัยขออนุญาตแชร์ก็คือเราเห็นได้ว่าคือประชาชนเหมือนมีกำลังใจขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณสุริชัยเพราะว่าเราได้เห็นเหมือนFacebook
ครับ ครับ อืม
มีการเรียกได้ว่ามีความเคลื่อนไหวทางการเมืองแบบ active ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง Facebook ของเพื่อนๆที่เป็นชาวพม่าหลายร้อยคนที่เป็นเพื่อนกันอยู่นะคะเราได้เห็นความ
อืม ครับ
active เรื่องของการเมืองบางคนถึง ขนาดพูดว่าอุ๊ยเหมือนมีความหวังกลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่มีการประกาศนะคะแล้วก็หลังจากที่มีการประกาศเกิดขึ้นคือต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าก็ยังไม่ได้เห็นภาพชัดมากนักว่า
อืม อืม อืม
จะต่อสู้กันยังไงเพราะว่าฝ่ายหนึ่งมีปืนแต่อีกฝ่ายสู้ด้วยมือเปล่าจะสู้กันอย่างไรนะคะแต่ว่าก็มีรายงานขึ้นมาค่ะคุณสุชัยว่า
ใช่ อืม
หลังจากมีการประกาศเกิดขึ้นเนี่ยมีการโจมตีจากฝั่ง ภาคประชาชนเนี่ยโจมตีทหารมากขึ้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นแม้แต่ตัวโฆษกของรัฐบาลทหารเองนะคะก็ออกมาประกาศนะคะว่ามีการโจมตีมากขึ้นจริงๆจากปกติประมาณ3ครั้งต่อวันเนี่ยกลายเป็นเหมือนประมาณเป็น5ครั้ง10ครั้งต่อวันนะคะแล้วก็มีการ
ครับ
วางระเบิดนะคะ เรียกได้ว่าเสาส่งสัญญาณค่ะของ
อืม
ผู้ให้บริการเครือข่ายโทรศัพท์มือถือของเรียกได้ว่าชื่อ Mytel นะคะเป็นกิจการของทหารรวมกับเวียดนามนะคะก็มีการระเบิดเสาส่งสัญญาณเป็น10 จุดเลยนะคะ
อ๋อ
ในภาคของมะกวยนะคะก็คือเป็นภาคเป็นเมืองเป็นไม่ใช่เมืองไม่ใช่เมืองใหญ่นะคะก็เป็นเมือง
อืม
รองนะคะก็มีการเผามีการระเบิดเกิดขึ้นนะคะแล้วก็ล่าสุดค่ะคุณสุชัยเมื่อวานนี้เลยค่ะเย็นวานนี้
ครับ อืม
ที่ในเรียกในเมืองย่างกุ้งเลยค่ะเขตซานจองเมื่อวานนี้ย่างกุ้งมีน้ำท่วมด้วยนะคะเพราะว่ามีฝนตกหนักมันก็มีการระบายไม่ทันแต่ว่ามีการ
ครับ
เรียกได้ว่ามีการยิงกันเกิดขึ้นนะคะการระเบิดเกิดขึ้นในเขตซานจองคือเขตซานจองเนี่ยเราเปรียบเทียบได้เหมือนประมาณคล้ายๆสีลมประมาณนี้แต่แบบมันสีลม20 ปีที่แล้วคือเป็นเขตการค้านะคะเป็นเขตที่มีแบบมีร้านค้าอะไรอยู่เยอะนะคะมี
อืม ครับ
ชุมชนค่อนข้างอยู่เยอะนะคะก็คือเป็นเกิดเหตุระเบิดขึ้นนะคะก็มีทั้ง
อืม
ทหารที่ได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็มีประชาชนที่รับบาดเจ็บด้วยนะคะก็ถือว่าเป็น
อืม
กลางเมืองเลยละค่ะกลางเมืองเลยแล้วก็
อืม
คือเรียกได้ว่าก็ค่อนข้างแบบคาดไม่ถึงเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็ คือเป็นข่าวใหญ่เมื่อเย็นวานนี้นะคะของในฝั่งภาคย่างกุ้งนะคะแล้วก็
อืม
นอกจากนี้เองนะคะ รอบๆนะคะหรือว่าเมืองอื่นๆหรือตามชายแดนเนี่ยก็ได้รับรายงานนะคะว่าการปะทะกันเนี่ยมีเกิดขึ้นอย่างรุนแรงมากขึ้นนะคะหลังจากวันแรกที่ประกาศปุ๊บนะคะชายแดนนี่คือเรียกได้ว่าเหมือนสายชายแดนรายงานมาว่าแบบร้อนระอุมากเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็คือเริ่มเนปิดอก็เริ่มมีรายงานของการแบบ
อืม เออ
โจมตีแล้วทั้งที่เนปิดอคือเมืองหลวงเมืองทหารเลยเนี่ยก็ตอนนี้ก็เริ่มมีรายงานของการโจมตีจากภาคประชาชนแล้วค่ะ
เออ ครับครับมันก็แปลว่า ทางฝ่ายต่อต้านเนี่ยเริ่มเรียกว่าไปสั่งสมพลังกันมาเพราะว่าเงียบไปอยู่พักหนึ่งอาจจะเพราะโควิดด้วยอาจจะเพราะเศรษฐกิจ
ใช่ค่ะ
อืมครับ
ใช่ค่ะก็คือนอกจากโควิดนอกจากเศรษฐกิจแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าเงียบไป
อืม
training ค่ะคุณสุชัยเงียบไป training ไปฝึกในป่านะคะหลายคือมีหลายแบบหลายคนมากนะคะคนรุ่นใหม่นะคะแล้วก็อย่างที่มีการเราเห็นกันเรื่อยๆก็คือมีการปล่อยคลิป
เอา ไปฝึก ไปฝึก อ๋อ
นะคะการฝึก
อืม
การจบฝึกอบรมในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นออกมานะคะว่าเป็นกองกำลังของภาคประชาชนนะคะที่ไปฝึกอบรมมากับทางกองกำลังชาติพันธุ์นะคะแล้วก็ปล่อยมาเป็นจบการศึกษาในแต่ละรุ่นนะคะก็คือออกมาเพื่อสู้รบกับทางทหารนะคะ
ครับ อืม อืมครับ ทางด้านเศรษฐกิจปากท้องแล้วก็โควิดเนี่ยตัวเลขก็ยังขึ้นอยู่คนป่วยคนเจ็บเนี่ยแต่ถ้าเขาไม่ยอมเปิดประเทศให้ความช่วยเหลือเข้าไปเนี่ยมันก็ยิ่งจะทำให้ชาวบ้านลำบากลำบนมากขึ้นอีกนะ
ใช่ค่ะเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดจากสถานการณ์การเมืองสถานการณ์เศรษฐกิจโควิดทั้งหมดก็คือประชาชนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยรายงานจากทางภาคพื้นที่นู่นนะคะก็เรียกได้ว่าของเนี่ย
อืม อืม
ราคาสูงขึ้นมากนะคะแล้วก็หลังจากที่มีการประกาศว่าให้สู้รบกันได้อย่างเต็มที่เนี่ยอย่างในภาพเลยค่ะมี
ใช่
ประชาชนเนี่ยก็ออกไปตุนอาหารนะคะแล้วก็มีการตุนซื้อของมากขึ้นนะคะแล้วก็คือตอนนี้ค่ะต้องเรียกได้ว่าค่าเงินอ่อนลงมากนะคะทำให้ส่งผลให้ของเนี่ยแพงขึ้นมากๆนะคะจากเดิมเนี่ยคือเรียกได้ว่า
อืม ใช่ อืม
มากเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เลยทำให้ประชาชนต้องไปกักตุนนะคะอาหารเกิดขึ้นอันนี้คือจริงๆแล้วทางรัฐบาลประชาชนเขาก็แบบเหมือนให้คำแนะนำนะคะว่าจะต้องออกมากักตุนอาหารนะคะแล้วก็เหมือนเตรียมความพร้อมค่ะมีการแนะนำให้ทำเพื่อเรียกว่า
ครับ อืม
emergency kit นะคะก็คือเหมือนเตรียมกระเป๋าพร้อมอพยพตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะคือหลายๆเพื่อนเพื่อนของนัตตี้หลายๆคนก็คือเริ่มจัดกระเป๋าอพยพกันแล้วนะคะตอนนี้ก็คือเพื่อเตรียมตัวรับสถานการณ์มีการแบบออกเรียกได้ว่า
ครับ เออ
pamphlet leaflet คือโพสต์ลงโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อเตรียมความพร้อมในสถานการณ์ตอนนี้ค่ะ
อืม อืมครับคนรุ่นใหม่ที่ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยจากเมียนมาเนี่ย เขาล่าสุดเขามองอย่างไรสถานการณ์ความหวังความคาดหวังความเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ย
คือคนรุ่นใหม่เรียกได้ว่าเหมือนกลับมามีพลังอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการประกาศครั้งนี้เรียกได้ว่าเหมือนช่วงแรกๆเขาคือสู้กันมากแล้วสุดท้ายด้วยสถานการณ์มันหนักหนาแล้วมันก็เริ่มค่อยๆทยอยหายไปเริ่มโควิดต่างๆเข้ามาอีกนะคะแล้วตอนนี้จริงๆแล้วสถานการณ์โควิดก็เรียกได้ว่า
อืม อืม
ค่อนข้างดีขึ้นนิดหน่อยนะคะเพราะว่ามีการประกาศมันคือเขาเรียกว่านะคะประกาศหยุดยาวแต่จริงๆแล้วมันก็คือประกาศล็อกดาวน์นั่นแหละก็คือไม่จำกัดการออกนอกบ้านนะคะก็คือพอมันมีเหตุการณ์หลังๆเกิดขึ้นเนี่ยคนก็เริ่มแบบเหมือนสูญเสียกำลังใจแต่พอมีประกาศเรื่องของการแบบสู้เต็มที่ขึ้นมาจากทางฝั่งรัฐบาลประชาชนนะคะคนรุ่นใหม่นี่ก็โอ้โหฮึดมากเตรียมตัวนะคะเตรียมคิดโปรเจกต์ในการระดมทุน
อืม หยุดยาว เออ อืม
ตอนนี้นะคะมีการล่าสุดเลยเมื่อคืนนี้นะคะไวรัลกันเลยในโซเชียลมีเดียของเมียนมานะคะคือเรียกว่าเขามีคนรุ่นใหม่นะคะทำวิดีโอขึ้นมาโพสต์ลง
อืม คือ
YouTube ซ่งโปรเจกต์นี้เขาเรียกว่า
เออึ
1 million view project เพราะว่าเขาเชื่อว่าคือถ้าวิดีโอของเขาเนี่ยเกิด 1 million view เนี่ยคือจะได้เงินจาก YouTube ซึ่งเงินนั้นน่ะจะเอานำไปบริจาคให้กับทางฝั่ง NUG ฝั่งรัฐบาลประชาชนเพื่อระดมทุนในการแบบ
อ๋อ
support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาวุธต่างๆหรือว่าเรื่องของ
อืม
ต่างๆที่ต้องใช้นะคะก็คือมีการคิด
อืม
วิธีในการระดมทุนแบบครีเอทีฟมากขึ้นในภาคของคนรุ่นใหม่ซึ่งได้รับการแชร์มากมายในโซเชียลมีเดียคิดว่าน่าจะถึงล้านวิวแล้วนะคะแล้วก็น่าจะถึงล้านวิวแล้วแล้วก็มี คนรุ่นใหม่เนี่ยมีการเตรียมการออกคริปโตเคอเรนซีมีการพูดถึงเรื่องคริปโตเคอเรนซีแล้วในพม่า
โอ้ โห โอ้
นะคะมีเตรียมจะ launch แล้วค่ะใช่ค่ะน่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็เหมือนคือตอนนี้คนรุ่นใหม่พยายามแบบหาวิธีในการระดมทุนหรือว่าหลายๆคนไม่แม้แต่คือเรียกได้ว่าทุกชาติพันธุ์นะคะไม่ว่าคนรุ่นใหม่ทุกชาติพันธุ์เลยพยายามหาวิธีการครีเอทีฟในการระดมทุนในการที่จะ
น่าสนใจมาก เออ
เหมือนเรียกได้ว่า support นะคะฝั่งรัฐบาลประชาชนค่ะ
อืมครับเราไม่ได้ยินข่าวคราวเกี่ยวกับองซานซูยีเลยนะช่วงหลังขึ้นศาลก็เงียบไป
เงียบเงียบเลยค่ะ
นะอืม
ใช่ค่ะเงียบไปเลยค่ะแล้วก็คือเท่าที่ได้รับทราบมาก็คือว่าท่านก็ยังน่าจะยังอยู่ที่เนปิดอร์ค่ะแต่ว่าคือยังไม่มีข่าวอะไรออกมา
อืม อืม
จากทางฝั่งเนปิดอร์เลยค่ะ
ครับที่เป็นตัวแทนหรือทูตพิเศษอาเซียนเกี่ยวกับกิจการเมียนมาเนี่ยรัฐมนตรีต่างประเทศบรูไนคุณอรวันยูซอฟเนี่ยก็บอกว่าเขาคุย video conference กับรัฐมนตรีต่างประเทศของทหาร ที่สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้แหละเรื่องหยุดยิง4 เดือนพูดถึงความช่วยเหลือทางด้านมนุษยธรรมที่จะเข้าไปเช่นอุปกรณ์ทางการแพทย์ พูดถึง ยาพูดถึงอะไรต่างๆนานาแต่ก็ยังมองไม่เห็นใช่ไหมว่า ในทางปฏิบัติมันจะเกิดขึ้นไหมเพราะว่าถ้ามาจริงเนี่ย ส่วนที่จะส่งไปให้กับกลุ่มชาติพันธุ์มันก็ต้องผ่านประเทศไทยนะนะตี้มันต้องผ่านประเทศไทยฉะนั้นมันเกี่ยวกับประเทศไทยจนได้นะแต่ถ้ามันสู้รบกันอย่างนี้โอกาสที่จะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ความช่วยเหลือเข้าไปเนี่ยมันก็ยากลำบากขึ้นเยอะเลยนะ อืม
ใช่ค่ะก็คือยากลำบากขึ้นเยอะเลยก็คือเอาจริงๆแล้วคนเมียนมาเองเนี่ยก็ เรียกได้ว่าหมดหวังกับอาเซียนไป
อืม
เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าต้องใช้เวลาตั้งเป็น6 เดือนกว่าจะได้
อืม
ทูตพิเศษมานะคะแล้วก็เรื่องของความช่วยเหลือเนี่ยคงคือ6 เดือนถึงได้ทูตพิเศษมาแล้วอีกกี่เดือนคะความช่วยเหลือถึงจะสามารถเข้าไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็กระทรวงต่างประเทศไทยเราก็ดูเหมือนจะนิ่งๆเงียบๆเรื่องนี้นะบอกว่าใช้การทูตแบบ quiet diplomacy ก็ไม่บอกว่าอะไรไปถึงไหนยังไงนะ
ก็คือจริงๆแล้วไทยกับเมียนมาพรมแดนติดกัน 2,000 กว่ากิโลเมตรเขาก็เป็นเพื่อนบ้านเรานะคะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
ในประเทศเขาอ่ะ
อืม
คือ direct indirect ยังไงก็ส่งผลกระทบต่อประเทศเราแน่นอนนะคะก็คืออยากให้ทางฝากไปผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้สนใจกับสถานการณ์ในเมียนมาให้มากขึ้นนะคะแล้วก็มีการ
อืม
action มากขึ้นจากฝั่งทางประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับข่าว
ตอนนี้ก็คือเท่าที่เห็นก็คือเป็นองค์กรเล็กๆที่
ใช่
ส่งความช่วยเหลือเข้าไปอะค่ะ
มันจะเป็นอะไร NGO ใช่ไหมที่ส่งความช่วยเหลือเข้าไปแล้วก็ถ้าสมมติคนจะช่วยเนี่ยบอกเห็นหน้าที่ก็เอาขึ้นว่าถ้าจะช่วยให้บัญชีนั้นบัญชีนี้มันเป็นยังไงมีวิธีการที่คนไทยจะไปช่วยคนเมียนมาได้ยังไงบ้าง
คือ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะก็คือว่าคือในเพจของ Natty นะคะ Natty in Myanmar ค่ะ Natty ก็มีช่องทางการเรียกได้ว่าทั้งส่งของนะคะแล้วก็บริจาคเงินนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นlocal
อืม
NGO นะคะที่มีเรียกได้ว่าที่
อืม
base ที่เมืองไทยแล้วก็ที่ base ที่เมียนมาด้วยนะคะสามารถคนแล้วก็มีบริษัทชิปปิ้งที่รู้จักกันนะคะก็มีการ
อืม อืม
co ไว้เรียบร้อยก็คือไม่ได้ผ่าน Natty นะคะคือท่านสามารถส่งผ่านชิปปิ้งตรงไปถึงที่เมียนมาได้เลยนะคะหรือว่าคือถ้าไม่สะดวกส่งไปเมียนมาส่งไปที่เมืองไทยทาง
อืม
local NGO เนี่ยก็คือเขาก็จะเป็นตัวแทนในการส่งของต่างบริจาคต่างๆไปเข้าไปยังเมียนมานะคะแล้วก็เขาก็จะมีการรายงาน
อืม
Natty ก็โพสต์อยู่เรื่อยๆนะคะเรื่องของที่เขาส่งไปออกซิเจนต่างๆยาต่างๆนะคะก็มีผลการรายงานให้เรียบร้อยโปร่งใสนะคะแล้วก็อันนี้เรื่องของเงินบริจาคไม่ได้เกี่ยวข้องกับนัตตี้เลยนะคะบริจาคให้ทาง
ครับ อืมอืม
NGO โดยตรงนัตตี้เป็นเพียงช่องทางในการประชาสัมพันธ์เท่านั้นค่ะ
อืมครับ เขาต้องการอะไรนี่ครับผมให้ดูข้างหน้านะรัฐบาลต้านโควิดน้ำใจจากไทยสู่เมียนมาช่องทางบริจาคนะครับ Hope NGO ก็จะมีบัญชีตัวเลขของธนาคารกรุงเทพที่เห็นอยู่ขณะนี้ซึ่งก็ส่งตรงไปเลยคือตัว
ค่ะ ค่ะ ส่งตรงไปเลยค่ะ
หน้าที่เพียงแต่คนเป็นคนแจ้งข่าวให้ทราบเท่านั้นเอง
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็คือทาง local NGO เนี่ยก็คือเขาก็จะจัดการเรื่องนี้ให้นะคะเพราะว่าปัญหานะคะคุณสุชัยที่เจอก็คือว่าคือทางฝั่ง
อืม
NGO ที่เมียนมานะคะเขาไม่มีบัญชีไทยมันเลยทำให้ไม่สะดวกต่อคนไทยในการที่จะโอนเงินเข้าไปหรือว่าช่วย
ครับ ครับ
support ในเรื่องของของต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้จะส่งไปไหนหรืออะไรก็คือมีการประสานงานกับ local NGO นี้ให้ช่วยกันส่งของเข้าไปแล้วก็ส่วนตัวนัตตี้เองก็ส่งไปแล้วนะคะส่งไปบริจาคให้เพื่อน
อ่า ครับ
ที่อยู่เมียนมานะคะแล้วก็
ครับ ครับ
เพื่อที่เขาทำงานพวก rescue อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็คือส่งตรงไปได้เลยหรือใครนะคะมีญาติที่อยู่เมียนมาต้องการที่จะส่งของไปช่วยเหลือมีเพื่อนที่อยู่เมียนมาต้องการที่จะส่งของไปช่วยเหลือแล้วไม่รู้จะส่งทางไหนหรืออย่างไรก็คือติดต่อเข้ามาในเพจได้เลยเดี๋ยวจะแนะนำช่องทางให้ค่ะ
ครับ อ่า อืมครับความต้องการส่วนใหญ่คืออะไรบ้าง
ส่วนใหญ่นะคะก็คือจริงๆแล้วหลักๆก็คือเรื่องของออกซิเจนค่ะแล้วก็เรื่องของยานะคะยาที่ใช้ในการรักษาโรคโควิดเบื้องต้นนะคะคือสำหรับผู้ป่วยสีเขียวนะคะอย่างเช่นอ่ะง่ายๆคือยาแก้ปวดยา
อ่า อืม อืม อืม
ต่างๆเลยค่ะหลายยาแก้เจ็บคอหรือฟ้าทลายโจรได้รับ feedback มาว่าฟ้าทลายโจรก็คือเรียกได้ว่าเขาค่อนข้างโอเคเขาโอเคมากผลการตอบรับค่อนข้างดีจากฟ้าทลายโจรแล้วก็เพิ่งมีข่าวของคุณสุทธิชัยว่า
ครับ ครับ
ทางนายพลมินออนไลน์นะคะเตรียมโปรเจกต์นะคะปลูกฟ้าทลายโจรโดยใช้เทคโนโลยีใหม่ด้วยนะคะมีการข่าวออกมา
อ๋อเหรอ
2-3 วันในมิซิมานะคะเพิ่งบอกว่า นายพลมินออนไลน์เนี่ยค่ะก็คือเตรียมสั่งการให้แบบปลูกฟ้าทลายโจรเพื่อนำมาใช้รักษาผู้ป่วยนะคะเพราะว่ายาจากต่างประเทศวัคซีนจากต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างมีราคาแพง
อืม อืม
ใช่ค่ะก็คือเรียนคือตามไทยโมเดลเลยค่ะฟ้าทลายโจร
ใช่เลย ดังนั้นก็แปลว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่เห็นความหวังเท่าไหร่ในเมียนมา
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่ามีการหยุดยิงนี่หยุดยิงหมายถึงทุกฝ่ายนะทั้งกองทัพทั้งฝ่าย ชาติพันธุ์ทั้งหลายเนี่ย ก็จะสามารถนำเข้าไปอืม
อย่างนี้ค่ะคุณสุทธิชัยคือทุกคนตั้งคำถามตอนนี้อย่างฝั่งประชาชนเองก็ตั้งคำถามว่า
อืม
ถ้าก็เขาฝั่งนู้นเขาละเมิดก่อนเขาละเมิดรัฐธรรมนูญก่อนเขา
ใช่
คว่ำบาตรรัฐธรรมนูญไปก่อนแล้ว
ใช่
คือ เราจะสามารถคือจะทำยังไงจะให้เขาทำยังไงจะให้เขาสู้กลับยังไง ถ้าไม่สู้ด้วยใช้การใช้กำลังแล้วจะให้เขาสู้ยังไง
อืม ใช่เออ
คืออันนี้เป็นคำถามที่แบบที่เกิดขึ้นนะคะในรอบหลังจากมีการประกาศเกิดขึ้นนะคะหลายๆท่านหลายๆแบบ
อืม
prominent figure ต่างๆก็ตั้งคำถามกันว่าหรือประชาชนเองก็ตั้งคำถามกันว่าถ้าไม่ให้เขาสู้กลับอ่ะจะให้เขาทำยังไง
อืม อืม
เพื่อจะเป็นการต่อต้านจะให้เขาทำยังไงถ้าเขาไม่สู้กลับด้วยกำลัง
อืม
เรามีวิธีไหมคะหรือว่าเราต้องเปิดฟอรัมหรือว่าเปิด discussion กันอีกสักอันนึงจะทำยังไงคะถ้าไม่ได้สู้กลับด้วยกองกำลังอย่างนี้
ใช่ อืมครับครับ ก็เป็นอันว่าเราต้องมองดูหนึ่งใน สมรภูมิที่เมียนมาสองที่สหประชาชาติเนี่ยตอนนี้ทูตเมียนมาประจำสหประชาชาติยังเป็นคนเดิมแล้วก็ทางรัฐบาลทหารพม่ากำลังพยายามจะตั้งคนใหม่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าสหประชาชาติก็ต้องลงมติหรือมันยังไงเนี่ยคิดว่าจากขั้นตอนนี้เนี่ยเวทีระหว่างประเทศสำหรับเมียนมามันจะแปรรูปไปยังไง
ใช่ก็คือ คิดว่าก็คือต้องรอผลการตัดสินเนี่ยแหละค่ะว่าทางสหประชาชาติจะยอมรับทูตฝั่งไหนกันแน่นะคะแต่ว่าคืออย่างคือเราทางประชาชนชาวเมียนมาเขาก็หวังกันนะคะว่า
อืม อืมอืม
จะทางสหประชาชาติจะมองเห็นแล้วก็ยอมรับทูตฝั่งของรัฐบาลประชาชนนะคะ
อืม
แล้วก็อันนี้ก็คือเรียกได้ว่าจะอาจจะเป็น game changer เลยนะคะเพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วเราก็ทราบมาโดยตลอดว่ารัฐบาลประชาชนเนี่ยเขาก็ทำในทุกวิถีทางเพื่อที่จะได้รับการยอมรับจากนานาประเทศจากทุกๆภาคส่วนนะคะจากทาง
ครับ อืม อืม
international organization ต่างๆหรือจากประเทศอื่นๆเนี่ยเขา
อืม
พยายามความพยายามของเขาเนี่ยก็คือมีมาโดยตลอดสิ่งที่เขาต้องการก็คือการยอมรับจากนานาประเทศค่ะ
อืม อืมนั่นสิเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ้าสหประชาชาติเนี่ยยังไม่ยอมรับตัวแทนของ รัฐบาลทหารก็ความชอบธรรมในนานาชาติก็ยังไม่มี ขณะเดียวกันบริษัทยักษ์ที่ลงทุนในเมียนมาที่ถอยไปออกไปหรือว่าฟรีซหยุดกิจกรรมนี้ก็ไม่น้อยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่น้อยค่ะไม่น้อยค่ะหลักๆอย่างที่เราเห็นล่าสุดเลยก็คือของเทเลนอร์ที่เป็นค่ายมือถือจากนอร์เวย์ก็คือเป็นเจ้าเดียวกับ
อืม
DTAC ไทยนะคะก็
อืม
มีการที่จะถอยออกจากเมียนมาแล้วก็ มีเรื่องของเดียวที่จะเกิดขึ้นที่มีเจ้าใหม่เข้ามากำลังเป็นปัญหากันอยู่ตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็คือหลักๆเลยที่ถอนออกไป
ครับ ตอนนี้ที่เราติดตามข่าวสื่อของเมียนมาเนี่ยเขาอิสระแค่ไหนเขาทำหน้าที่ยังไงแล้วก็โดนคุกคามข่มขู่ยังไงสื่อที่เป็นเพื่อนของนัตตี้เนี่ย
ก็สื่อที่เป็นคือตอนนี้เรียกได้ว่า media landscape ของเมียนมาเปลี่ยนไปมากค่ะแล้วก็คือสื่อยักษ์ใหญ่เหลือไม่กี่เจ้าเท่านั้นน่ะนะคะแล้วก็จะมีสื่อคือตอนนี้เราแบ่งเป็นประมาณ3กลุ่มใหญ่ๆนะคะกลุ่มแรกก็คือสื่อยักษ์ใหญ่ที่ยังคงอยู่อย่างเช่น
อืม ใช่ อืม ครับ
Eleven Media ยังคงอยู่ปีเมียนมายังคงอยู่นะคะแล้วก็
อืมอืม
ในเรื่องของอันที่2ก็คือสื่อที่สื่อสุ่มเสี่ยงใช้คำว่าสื่อสุ่มเสี่ยงแล้วกันนะคะก็คืออย่างอีแล้ว
สื่อ
สื่อสุ่มเสี่ยง
อ่าอ่า
นะคะก็คือเป็นสื่อที่ได้รับการจับตามองจากทางรัฐบาลแล้วก็มีการแบบประกาศขึ้นประกาศ เรียกได้ว่าเหมือนเตือนขู่หรือว่ามีการไปบุกออฟฟิศเกิดขึ้นนะคะกลุ่มนี้ก็จะเป็นอิรวดีนะคะมิซิมานะคะหรือว่าจะเป็นเมียนมานาวนะคะเป็นสื่อกลุ่มสื่อสุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็เป็นสื่อใหม่บน
อืม อืม
Facebook ที่เกิดขึ้นนะคะเป็น
อืม
Facebook Page ใหม่ๆที่รายงานข่าวสารนะคะอย่าง
อืม
แล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็มีการจริงๆแล้วทางรัฐบาลทหารก็มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อเนี่ยค่อนข้างมากนะคะอย่างเพื่อนที่เองเนี่ยก็คือเป็นเจ้าของสื่อหนึ่งซึ่งถูกจำคุกมาแล้ว6เดือนนะคะเมื่อวานครบ6เดือน
อืม อ๋อ
ที่เขาถูกจำคุกค่ะคือคุณทันตานะคะก็คือเขาเป็นเจ้าของเป็น
อืม อืม
founder ของกามายุทธมีเดียซึ่งว่าเป็นสื่อน้ำดีที่นู่นแต่ว่าก็ถูกทหารจับตัวไป6เดือนแล้วนะคะยังไม่ได้รับการปล่อยตัวเลยแล้วก็
อืม
มีการคุกคามโดยในการเรายังเห็นรายงานของการจับกุมนะคะนักข่าวเกิดขึ้นอยู่นะคะโดยหลายๆเพิ่งไม่กี่วันมานี้ก็เพิ่งโดนจับไปอีกท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงนะคะคือยังมีการจับกุมสื่ออยู่เรื่อยๆนะคะมีการคุกคามเสรีภาพของสื่อในการรายงานอยู่ตลอดมีการจำกัดอยู่ตลอดนะคะอันนี้ก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากหรือแม้แต่นักข่าวชาวอเมริกันที่ถูกจับไปก็ยังไม่ได้รับการปล่อยตัว
อืม อ๋อใช่เออยังติดคุกอยู่นะ
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะคือมีสื่อจำนวนมากที่ยังไม่รับการปล่อยตัวค่ะเรียกได้ว่าสิทธิเสรีภาพสื่อนี่คือถูกริดรอนไป
อืม อืม อืม
แทบจะหมดแล้วค่ะ
อืมนั่นสิแล้วก็สื่อใหญ่ที่อยู่ได้เนี่ยก็อยู่ด้วยความยากลำบาก เพราะว่า
ใช่ค่ะ
แน่นอนรายได้ก็หายเพราะว่า โฆษณาเอ่ย
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าคนดูติดตามก็จะมากขึ้น ตรงเนี้ยไอ้วิวก็จะสูงขึ้นเพราะว่าคนต้องการรู้ข่าวมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าการรายงานข่าวแต่ละครั้งก็คือต้องระมัดระวังมากขึ้นเหมือนสิทธิในการรายงานมันก็ยากขึ้นนะคะคุณสุชัยแล้วก็คือได้รับผลกระทบทางด้านรายได้อย่างหนักเลยค่ะเพราะว่าเหมือนสปอนเซอร์โฆษณาอะไรเงี้ยก็คือหายไปเกือบหมดเลยใช่ค่ะ
อืม อืม นั่นนะ อืมอืมครับแล้วก็สื่อทางการของเขาล่ะ New Light of Myanmar อะไรเนี่ยนะก็ยังทำหน้าที่เป็นกระบอกเสียง
ยังคงทำหน้าที่
อืม
ใช่ค่ะยังคงทำหน้าที่กระบอกเสียงของทางรัฐบาลอยู่อย่างตลอดเวลานะคะแล้วก็ ก็คือยังอัปเดตอยู่ทุกวันนะคะแล้วก็ยังสามารถอ่านได้อยู่ทุกวันส่วนมากจะเป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นหลักเรื่องของรัฐบาลทหารนะคะแล้วก็รายงาน
อืม อืม
พวกแบบ มาตรการต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็ยังคงเป็นการรายงานอยู่ตลอดค่ะ
อืมฉะนั้นเรายังไม่เห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เลยนะของเมียนมา
หนูก็ภาวนาทุกวันค่ะคุณสุชัยคะว่าจะมีแสงสว่างเมื่อไหร่นะคะหนูก็
อืม อืมอืม
อยากให้มีแสงสว่างเร็วๆอยากให้ทางประชาชนได้กลับมาได้รับเสรีภาพอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ
ถูกต้องครับดีครับคุณนัตตี้ช่วยติดตามสถานการณ์เพราะเราจะมาอัปเดตกันเป็นระยะระยะนะครับให้คนไทยที่ติดตามเรื่องนี้แล้วคนเมียนมาในประเทศไทยคนเมียนมาในไทยนี่นัตตี้ติดต่ออะไรยังไงเขาวางตัวอย่างไรเขาเจอโควิดด้วยเขากลับแล้วก็อยู่หรือยังไงคนเมียนมา
คือตอนนี้นะคะคนเมียนมาขออนุญาตแยกเป็นสองกลุ่มอีกเหมือนกันค่ะกลุ่มแรกก็คือเมียนมาที่เคยอยู่เมียนมาตอนนี้นะคะเพื่อนๆก็มาอยู่ที่เมืองไทยกันเยอะมากนะคะก็คือหนีมาอยู่เมืองไทยกันเยอะมากนะคะแล้วก็เราเพื่อนๆเมียนมาในไทยเนี่ยก็ยังโอเคค่ะยังอยู่กันได้แล้วก็
อืม อืม
มีความพยายามที่จะเหมือนช่วยเหลือต่างๆในเรื่องของการแบบระดมทุนสนับสนุนทางรัฐบาลประชาชนนะคะ
อืม
แล้วก็มีการจัดกิจกรรมกันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าก็ช่วงนี้เพราะว่าโควิดก็เลยกิจกรรมต่างๆก็เลยค่อนข้างลดน้อยลงไปอะค่ะแต่ก็มีการคุยกันแลกเปลี่ยนข่าวสารข้อมูลในเรื่องของวัคซีนในเรื่องของการฉีดวัคซีนของคนเมียนมาที่อยู่ในไทยนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องของการแบบปฏิบัติตัวในช่วงโควิดอะไรเงี้ยก็มีการแชร์ข้อมูลกันอยู่เรื่อยๆค่ะ
ครับครับก็ยังต้องการความช่วยเหลือพอสมควรผมก็เจอ NGO ของไทยนะครับที่ ช่วยเหลือคนงานเมียนมาที่เจอกับเรื่องโควิดตกงานต่างๆนานาซึ่งก็มีคนพูดภาษาเมียนมาได้แล้วก็ช่วยก็ถือว่า
ค่ะ
NGO ของไทยก็เข้าไปช่วยเหลือพอสมควรหน้าที่คงรู้จัก
ใช่ค่ะ
NGO ไทยหลายหลายจุดใช่ไหม
ค่ะค่ะก็มีอย่างถ้าทาง LPN น่ะนะคะก็มีการตั้งโควิด support hotline สำหรับชาวเมียนมาโดยเฉพาะเลยค่ะอันนี้ก็ที่ก็แชร์ข้อมูลตรงนี้อยู่เรื่อยๆก็คือเป็นเบอร์โทรสำหรับผู้ป่วยชาวเมียนมาอะไรเงี้ยค่ะที่ต้องการความช่วยเหลือสามารถโทรไปได้เลยอันนี้ก็มีการ
อืม อืม
โพสต์ไว้แล้วใน Facebook เดี๋ยวจะมา reshare อีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืมโอเคเลยครับ
ก็คือทาง NGO ไทยก็คือเป็นแบบเรียกได้ว่าค่อนข้าง strong ค่ะค่อนข้างแบบว่ามีให้ความช่วยเหลืออย่างทันท่วงทีแล้วก็แบบเหมือนเต็มที่มากๆในการช่วยเหลือคนเมียนมาที่อยู่ในไทยค่ะ
โอเคเลยครับขอบคุณมากนะที่วันนี้นะครับยังไงฝากติดตามเรื่องเมียนมาให้คนไทยด้วยวันนี้เช้าวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะได้ค่ะยินดีค่ะ ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัดสามารถติดตาม Suthichai Podcast ได้ทุกช่องทาง ทั้งระบบ iOS และ Android Suthichai Podcast anywhere anytime any device.